อ่ะกวินมีอะไรจะเซอร์ไพรส์เจ้
นี่
อะไรอ่ะ
จะปาเด็ก
อะไรอ่ะ
ไหนกวินนั่งข้างๆเจ้แล้ว
ได้ตอนนี้เราตัวหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
อัน
เฮ้ย
นี้
อันไหนแถมชุดอ่ะ อันนี้หรอ
ต้องทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
วันโกโกโกวันตอนก็หลงใจ
ขอบคุณนี้ยังคะ
มันไม่กี่เลมันไม่กี่เพียง
อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้เอาใส่โรงเรียนได้
อุ้ย
เอ๊ะใหญ่อะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ต้องฟังไหม
ลองก่อน กะทิจริงๆเขาเลิกฮิตแล้วกะทิยังฮิตอยู่เลยใช่ไหมคะ
ดูโกโก วาจิโอบาจิโอบาจิกาโบ
อุ้ยใส่ถูกปะเนี่ย ชุดอะไรคะ
เป็นเนชิโกะ
เนซึโกะ เนซึโกะ
อืม
กวินให้เจ้เขาลองใส่ก่อน เออ เขาฮิตเลิกฮิตเอากวินใส่อะไรลูก
เอ็ม
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะแล้ว อุ้ยโอเค ลาไปก่อน
แม่จะดู